วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้เรามากินอาหารวันเกิดแม่ค่ะ
ครับ ไปบรรยากาศ
ร้านอาหารเหมือนอยู่ริมทะเล
ใช่ดูบรรยากาศเพื่อนๆโอ้โห
แต่เรารีบไปก่อนเถอะฝนตกแล้วค่ะ
ฝนเริ่มปล่อยๆแล้วครับติดสะพานเลยครับ ให้ฝนไปคุยแล้วครับ นี่ครับที่เรามา เฟรมนี่ไปเดินเดี๋ยวเอาเข้าข้างในก่อน
ข้างนอกเต็ม
ไม่ใช่หมายถึงว่าเราเดิน ไปดูบรรยากาศ
ด้านบนได้
ไปลองชมดู พี่ก็พาไป ด้านล่างนะเพื่อนๆ วันนี้ฝน
ขนมของหวานฉ่ำมาก
ก็นั่นแหละก็ถึงบอกให้เลือกกินเอาเลยโอ้ยมีนกบินด้วย ครับ
ถ้ามีที่ร้านก็จะมีแค่ตรงนี้ค่ะแต่ว่าลงเต็มแล้วอันนี้ลูกค้าต้อง
ครับ ด้านบนใช่ไหมฮะ
ด้านบนต้องบน
ครับมีขึ้นด้านไหนฮะ
นี่ค่ะทางนี้
ไป
นั่นไงจะเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวเราค่อยมาดูบรรยากาศด้านล่างเพื่อนๆ
ขนมของหวานคือน่ากินมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดินไปกัน
มีนกด้วยนะ
โอ้
indoor และ outdoor นะคะถ้าไม่อยากเข้าห้องแอร์ก็นั่งด้านนอกระเบียงได้วิวสวยด้วยค่ะ
ครับ ลองชมดูก่อน
2 วันก่อนทำไมถึงไม่มาก็ไปเต็มเลย
<laughs> วันนี้วันเกิดหม่าม้าค่ะ
เอาวันนี้วันเกิดเหรอคะ
ใช่มีส่วนลดไหมฮะ
มีส่วนลด 10% ค่ะ
ครับ
ทานอาหารเสร็จแล้วอย่าลืมแสดงบัตร
อ่าฮะ
ได้ลด 10% เห็นไหมตีมผี
ฮาโลวีนพอดีเลย เป็นติดกระจกก็ได้มั้งข้างในติดกระจกก็ได้ ว้าว ว้าวนางพยาบาล อ่า <laughs>
ถ่ายรูปได้นะ เดี๋ยวเราเก็บแล้ว
ได้ไหมหรือจะออกข้างนอก ลองดูด้านนอก นะครับพี่เขาบริการ ให้เลือกโต๊ะได้ด้วย โอ้ยข้างนอกก็จะเห็น ลองเดินดูก่อนก็ได้ค่ะ กะว่าจะมารีวิวด้วยค่ะ
คนดูวิวดิ
<laughs> อย่างเงี้ยปังไหม
ติดแม่น้ำแบบเนี้ย
โอ้ สวยเลยอ่ะ ข้างนอกดีกว่ามั้ง ใช่ไหม โอ้พี่เขาแบบรู้ใจ
เรียบร้อยนะจ๊ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ลูกค้าเตรียมเค้กมาหรือเปล่า
ไม่ได้เตรียมครับ
เดี๋ยวสั่งเค้กที่ร้านได้นะคะ
ได้ครับ
สั่งชัวร์
ว้า วเป็นไงมั่งโอเคไหม
คือดี
คือเลิศป่ะ ว้า
ดีตะโกน คืออยากตอนนี้คือ
บอกนางเอกอ่ะ
อ่า
ยังไม่ทันสั่งข้าวเลยอยากกินเค้กอยากกินครัวซองอยากกินแล้ว
เอา อยาก
สั่ง
อืม
กินครัวซอง <laughs>
ไว้ก่อนก็ได้
<laughs>
อยากกินครัวซอง
นี่ครับเพื่อนๆบรรยากาศ
จองไว้ก่อนไหม
ด้านล่าง อันนี้เพื่อนๆเดินเข้ามาด้านข้างเมื่อกี้ครับ เดินเข้ามาด้านข้าง นะครับ ว้าวบรรยากาศคือดี แล้วก็ตรงนู้น
วันเกิดลด 10%
ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่มีวันเกิดเนาะ
ลด 10%
มาได้เลยมีส่วนลดอีกนะ
ลด 10%
น้องเฟรมไปกับป้าไหมไปดูนี่ด้านนอก เนี่ย
ไข่ว่าคุณ
ครับด้านล่าง พอดีวันนี้ฝนตกครับก็เลยไม่ได้นั่งริมน้ำเนาะ ครับก็จะมีปีกนกบินด้วย อากาศที่ร้านครับ
เขาเปลี่ยนสีได้ด้วย
นี่นะครับ
นี่ไงพี่
โอ
อุ้ยป้า
เขาเปิด
้พี่ก็เปิดไฟด้วย
เปลี่ยนสีได้ด้วย
นี่เมนู หลากหลายมากอ่ะน้องเฟรมเปิดให้เพื่อนๆดู มีเมนูอะไรมั่ง
เธอไม่ดูก่อนเหรอลูก
น่าทานมาก
นี่
โอ้เมนู
ฝนมัน
อันนี้
เยอะเลย
โดนไหมเนี่ย
เล่มนี้ปิด3 ทุ่มนะ
นิดๆไม่เป็นไรอ่ะ
นี่เล่มนี้
อยากได้บรรยากาศนะเนาะ
เว้
ใช่ครับบรรยากาศเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดตกแรงค่อยย้าย
ได้บรรยากาศ
แล้วก็จะ มีพิซซ่าด้วยนะเดี๋ยวหาก่อน
มีเอ็นไก่ทอด ไส้เป็ดทอด
มีไส้เป็ดทอดไส้เป็ดหนูชอบกินไส้เป็ด
ไก่ทอดเกลือ
นี่มีแนวสเต็
โครงทอดกระเทียม
ค่ะ โอ
สเต็ก้ นี่สเต็กปลานี่
โหฉากหลังน้องเฟรมแบบ อยู่ปารีสปะเนี่ย <chuckles> โอเค
นี่เธอเอาพวกเนื้อไหมล่ะ
นะ
อ่านามาโชว์หน่อยมีอะไร
มันมีสองเล่ม
มีลิ้นวัวมีลิ้นวัวย่าง
อ่า
นี่แล้วก็มีเล่มนี้
เปิด
มีสองเล่ม
ไหม เธอจะเอาไหน
นั่งสักพักก่อนก็ได้ถ้ามันตกแรงแล้วค่อยว่ากัน
อันนี้ก็จะเป็นพวกแนวแบบ
อ่ะ มานั่งตรงเหยียบมาตรงกลางหน่อยมา
ยำเอยอะไร
ข้าวผัดปู
ติดข้างหลัง
เดี๋ยวหนูจะมาก่อน
ข้าวผัดปูไหม
นั่งใกล้ๆกันหน่อย
อ่ะน้องเฟรมขยับไป
จะได้ไม่ติดพี่ห้องหลัง
เอาข้าวผัดปูจานเล็กก็ได้ค่ะ
อุ้ยอันนี้อะไรอ๋อนึกว่าไอ้นี่
ลองข้าวผัดปูก่อน
ไม่ลืมนึกว่าเขามีไอ้นี่ด้วยอะไรนะไอ
เธอจะเอานี้ปะล่ะ มีเนื้อ มีไส้
เฮ้ยคอหมูย่างคอหมูย่าง
ครับโอ้ มาเป็นเหยือกเลย
โอ้โห นี่สีนี้น่าจะสวย สีนี้ลองดูในกล้องไหมสีสวย
อืม
อันนี้คุณลูกค้าได้สั่งน้ำแข็งไหมคะ
ไม่ได้สั่ง
ไม่สั่งนะเอาน้ำเปล่าไม่ใส่น้ำแข็งใช่ไหมคะ
เป็นไร ตาเป็นอะไรไม่ตายเดี๋ยวเราตัด
และ
ธรรมดาได้ป่ะหนูว่ากล้องแม่มันสวย
ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูเบเกอรี่ข้างล่างกันกับแม่ฝน ส่วนป๊าป๊าจะนั่งอื่นรอนะคะ
ช้า ป้าได้ที่แล้ว
ไม่ป๊าป๊าจะนั่งอื่นรอค่ะ
ป้าได้ของชอบแล้วป้า
โอ๊ยออกไม่ได้ เปิด ไปต่อ เดี๋ยวเรากลับกล้องนี่เราเดินตามคุณแม่ เราอยู่ชั้นบนทุกคน วิวสวยมากค่ะ นี่คือเขาสวยทุกที่ นี่ดูไฟ เอ่ยอะไรเอ่ยคือดี ดีมากๆ นี่นะ ไฟสวยมากจ้า
อ่ะ
นี่เขาจัดธีมเขาจะเป็นธีมฮาโลวีนนะคะทุกคน สวยมาก แต่พี่เขาบอกว่าเขาจะโละออกแล้ว วันนี้วันสุดท้ายนะจ๊ะ ไม่มีฮาโลวีนแล้วเด้อ คนฝนคือตก นี่นะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นเบเกอรี่
น่ากินมากเลย
ทุกคน ครัวแม่หลบสิ
อันไหนน่าโดนจ๊ะ
ครัวซองเอยอะไรเอ่ย นี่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 
โซนช็อกโกแลตอัลมอนด์
นี่นี่กับนี่ นี่สองอันนี้
<laughs> อย่างนั้นเลย
คือหน้าเลิศมาก นี่อันนี้ก็น่ากิน คือน่าอีททุกอย่าง
เขามีแบบว่าโค้ดด้วยนะเธอ
ใช่เขามีโทสด้วยนะ นู่นนู่นนู่น แต่เรา
อ๋อ
นี่แม่
ขนมอันไหนเอ่ย
ตรงนี้ก็จะเป็นตู้อีกอย่างหนึ่ง
นี่ค่ะ เมนู
นี่ ก็จะมีอันนี้เป็นครัวซอง ครัวซอง
อืมนี่
อันนี้จะเป็น toast ปะเฮ้ยอันนี้น่ากินนะ
นูเทลล่า นี่นูเทลล่าคือ
อันนี้นี่อันนี้ก็พอ น่ากินอยู่ อุ้ย
นี่ไง
นี่ นี่อันนี้ก็น่ากิน อันนี้จะเป็น toast
หิวใช่ไหมเราอ่ะ นี่อันนี้เป็นบราวนี่ค่ะ
หิว เฮ้ยอยากกินอันนี้ อยากกินอันนี้ อยากกินนี้ด้วย
อ่ะขอดูก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง
นี่ อันนี้น่าจะเป็นอาหาร
อืมอันนี้เป็นของคาวละ
อุ้ยอุ้ยอันนี้อะไร
ลอดช่องจ้าลอดช่องวัดเจดจ้า
ลอดช่องจ้าอุ้ยข้าวเหนียวมะม่วงจ้า
ลอดช่องวัดเจดจ้า
ข้าวเหนียวมะม่วงจ้า
นี่ไงเค้กค่ะ
ไว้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  ไว้
อ๋อ
ไว้
ชีส
ชีสเค้ก ไปต่อ แทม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 
จะได้เลือกไหมเนี่ยวันไหนเนี่ย
ดู คือ
อันนี้เป็นไอศครีม
น่าอีทมาก ไว้มีไอศครีมด้วย
หมดแล้วเค้กมีแค่นั้นค่ะใช่ค่ะนอกนั้นจะเป็นไอศครีม
หมดแล้ว เดี๋ยวเราขอตัวไปเลือกก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวกลับไปที่
จ้า
เราเปลี่ยนโซน
ข้างบนเลย
เราจะมาดูตรงนี้แทน ทุกคนคืออันนี้คือของจริงนะ ของจริงก็คือน่าอีทมาก
บลูเบอร์รี่ไหมคะหรือว่าช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตค่ะ ช็อกโกแลตกับสตอ นี่สตอสตอนี่
ช็อกโกแลต banana เหรอ
แล้วก็ช็อกโกแลตอันนี้
ช็อก banana สตรอเบอรี่
ข้างล่
shortcake
างมีอะไรอะ เลส มีเยอะนะดูดิ มีเค้กส้มมี
อันนี้ที่ใช้
เยอะแยะเลย
ทำร่วมกับวันเกิดได้ไหม
เดี๋ยวเราขอตัวซื้อก่อนนะคะ สวยมาก ไว้ถ่ายรูป
ถ่ายรูปจริงๆยืนตรงนี้ลูก เอาไฟมาจุดช่วยอีกกันแล้ว
<laughs> Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ฝนค่ะ
Birthday to you.
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
ครับ ครับ เย้จบช็อตแล้ว บ๊ายบาย
เอาเลย
เย้ จบได้สวย เป็นไงบ้างครับ ปิดท้ายวันเกิดมามะ
อยากอยู่ต่อค่ะ
บรรยากาศคือดีไหม
ยันว่างเลยได้ไหม
โอ้ยทุกอย่างทุกอย่าง perfect ไหม
เพลงเพราะมาก
perfect
โอ้โห
บริการดีมาก
เบอร์เอ้ย ไม่ใช่อาหารให้ร้อยบริการให้ล้าน
ประทับใจ
โอ้โห แล้ววิวล่ะคะ
วิว
วิวหลักล้าน
ก็หลักล้านนะคะ
นี่นะครับบรรยากาศเนี่ยเรา
ค่ะ
พอกันเพลงก็เพราะ
ชมก่อน
โอเคเลย
คือดี คือดียิ่งดึกยิ่งดี
เนี่ยครับเพื่อนๆวิว
100 ไลค์ค่ะ
ใกล้บ้านด้วย
คือมันเลิศนะ ทุกคนคือมันเลิศนะคืออยากอยู่ต่อแต่ว่าอยู่ไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่าพรุ่งนี้นะคะ ไปโรงเรียนค่ะ
มันเป็นวันธรรมดาเนาะ
เดี๋ยวมีโอกาสเรากลับมาใหม่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
กลับมา
ชัวร์กลับมาชัวร์
ต้องมาซ้ำค่ะ
กลับมาค่ะ
ค่ะ
กลับมาแน่นอน
แนะนำเพื่อนๆไหม
แนะนำมากๆมาเลยมาเลยมาเลย
ถ้าใครติดตามครอบครัวเราอยู่นะ
มาเลยมาเลย
คือร้านอะไรคะ
BALADA
บาลาล่ามีโซนเด็กด้วยนะ แต่ว่าหนูเป็นสาวแล้วค่ะ
ค่ะ
หนูไม่เล่น
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจ้าของวันเกิด